การกำหนดค่าการแสดงผล ในการกำหนดค่าการแสดงผลให้เลือกเมนูการตั้งค่าเครื่องมือ และการแก้ไขการแสดงผล พารามิเตอร์และหน่วยการวัดสามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยการเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันของแต่ละที่ หากต้องการเปลี่ยนจอแสดงผลการอ่าน ให้เลือกบรรทัดที่ต้องการ แล้วเลือกพารามิเตอร์การวัดและหน่วยการวัดโดยใช้ปุ่มแก้ไข และมีตัวเลือกในการแทรกหรือลบบรรทัดว่าง เปลี่ยนจำนวนบรรทัดที่แสดงโดยใช้รายการเมนู สี่ค่าบนจอแสดงผลขนาดใหญ่ หรือ แปด ค่าบนจอแสดงผลขนาดเล็ก บันทึกการตั้งค่าโดยการเลือกตกลงบันทึกอินพุต และยืนยันด้วยการกดตกลง